สิ่งที่แยกระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวคือสิ่งนี้ครับ คนสำเร็จจะเริ่มได้แม้ทุกอย่างยังไม่พร้อมครับ คือถ้าเกิดวันนี้คุณจะรอพร้อมนะ คุณจะรอลูกเรียนจบก่อน รอทุกอย่างสำเร็จก่อน รอสถานการณ์พร้อมก่อน รอศึกษาให้เป๊ะก่อน ไม่ได้เริ่มครับ ผมจะบอกว่าคนรวยไม่รอ คนรอไม่รวยครับ มีหลาย ๆ คนนะที่ต้องการจะเป็น perfectionist ศึกษาทุกอย่างในออนไลน์ครับ แต่พอเวลาที่จะเริ่มลงมือทำปรากฏออนไลน์เปลี่ยนอีกแล้วครับ ศึกษาใหม่พอจะเริ่มลงมือทำอีกรอบออนไลน์เปลี่ยนอีกแล้ว ศึกษาวิธีการยิง ad ปรากฏกำลังจะเริ่มยิง อ้าว มันเปลี่ยนวิธีการยิงอีกแล้ว หรือแพลตฟอร์มที่คุณศึกษามา มันไปแล้วครับ เห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะศึกษาให้พร้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าต้องรอเงินลงทุนพร้อมก่อนไม่ได้ครับ คนที่เก่งจริงจะต้องเริ่มต้นแม้ เงินลงทุนไม่พร้อม เริ่มต้นแม้สถานการณ์ไม่พร้อม เริ่มต้นแม้เครื่องมือไม่พร้อม เริ่มต้นแม้บรรยากาศรอบข้างไม่พร้อมครับ ตอนนี้คุณบอกเศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวรอโควิดหมดก่อน เมื่อไหร่มันจะหมดนะฮะ เดี๋ยวโควิดหมด เดี๋ยวมีอะไรนะ ฝีดาษลิงก็มาอีก เดี๋ยวต่อไปมีฝีดาษแมว มีฝีดาษนก มีโรคไข้หวัดนกมีอะไร แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะ คุณจะรอพร้อม คุณไม่ได้พร้อมสักทีนึงไง ดังนั้นคนสำเร็จคือเริ่มเลย มีปัญหาแล้วไปแก้ วันนี้คุณจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ คุณจะรอไหมครับว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ถนนทุกเส้นตั้งแต่กรุงเทพไปเชียงใหม่จะไม่มีทำท่อเลย เมื่อไหร่ถนนทุกเส้นจากกรุงเทพไปเชียงใหม่จะไฟเขียวทั้งหมด เมื่อนั้นแหละฉันจะออกรถ คุณคิดว่าชาตินี้จะไปถึงเชียงใหม่ไหมฮะ กลับโอเคออกไปเลยไม่เป็นไรไฟแดงเดี๋ยวติดหน่อยไม่เป็นไรทางนี้ซ่อมใช่ไหมครับเลี้ยวขวาเข้าแยกออกเส้นบายพาสขยับไปหน่อยค่อยๆขยับไปทีละจังหวัดจังหวัดจังหวัดเดี๋ยวมันก็ถึงฮะแต่ถ้าคุณจะรอให้ไม่มีซ่อมถนนเลยจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ไม่มี ไฟแดงเลยกรุงเทพถึงเชียงใหม่ นะครับบรรยากาศดีไม่มีฝนตกเลยตลอดเส้นทางคุณก็รอไปสิครับชาติหน้าตอนบ่ายคุณก็ไม่สำเร็จครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่แยกระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวได้ดีมากครับ